โอเคคำถามต่อมา ไม่รู้พี่ต้องเข้าไปดูหรืออะไรปะเขาถามว่าสอบถามอาจารย์ครับต่อตามสูตรงบดุลวงเล็บสินทรัพย์เท่ากับส่วนของเจ้าของบวกหนี้สิน แต่ดูงบการเงินจากข้อมูลเซ็ตของ sabuy ทำไมเมื่อรวมตัวเลขส่วนของผู้ถือหุ้นบวกหนี้สิน ตัวเลขไม่ตรงกับสินทรัพย์เลยครับ ลอง
อ๋อใช่
รวมดูตั้งแต่ สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกหก ไม่ตรงกันเลยสักปี แต่พอดูข้อมูลของบริษัท อื่นตัวเลขรวมออกมาแล้วก็ตรงกัน
อืม โอเค อันนี้ต้องดูแล้วแหละ เพราะว่า <coughs> มันเป็นชื่อ sabuy เหรอ
อืม
ตั้งแต่ปีไหนนะครับ
หกสามถึงหกหก
หกสามถึงหกหกงบเนาะ นี่ขอดูงบปีเลยแล้วกันนะ เอาดูหกหกเลยได้ไหม
อืม
ปีล่าสุดเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะ กำลังดูอยู่เด้อ โอเคนะครับ
อืม
สินทรัพย์นะครับเดี๋ยวนะขอดูตัวเลขสินทรัพย์ก่อนนะ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อนเด้อ สินทรัพย์รวมคืออันนี้นะครับ อันนี้คือปี เดี๋ยวขอดูปีก่อน อันนี้ปีหกหกนะ นี่ปีหกห้านะครับ นี่ปีหกหกปีหกห้า นี่คือสินทรัพย์เท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอทำให้มันเป็น คำนวณจะได้คำนวณง่ายๆ พี่สลับปีดีกว่า อ่านี่คือหกห้าหกหกละนะครับหกห้าหกหกนะครับ แล้วก็หนี้สิน รวมหนี้สินนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเอาบรรทัดนี้พี่คัดเลยแล้วกัน พี่ คัดได้คัดได้ คัดมาต่อกันเลยจะได้เห็นชัดๆเนาะ โอ้นี่อันนี้สิน แล้วก็ส่วน เอ่อผู้ถือหุ้น ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ย ถ้าอยากจะคำนวณนะต้องใช้บรรทัดนี้นะ พี่ว่านะ พี่เดานะ พี่ว่าน้องเขาอะ ไปดูในเซ็ตแน่เลยว่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะ make sure แล้วกันนะ พยายามจะสันนิษฐานเขานะครับ
อืม ใช่เขาบอกว่าไปดูในเซ็ต
อ่า ไม่แต่คือหน้าเว็บเซ็ตหรือว่า งบการเงินที่อยู่ในเซ็ตอ่ะ พี่ให้ดูก่อนนะครับ
อ๋อเขาบอกเออดูดูงบการเงินจากข้อมูลเซ็ต
ปกติเนี่ยมันต้อง อ่ะ มันปกติเนี่ยนะครับ สินทรัพย์เนี่ยเท่ากับหนี้สินบวกทุนเนาะ
อืม
นะ ก็คือแสดงว่าบรรทัดเหลืองเนี่ยนะต้องเท่ากับบรรทัด สี ฟ้ารวมกัน โอเคไหม อ่ะ ก็พี่ลองรวมดูนะ ตรงไหมเบิร์ต
อ่ะตรง
เนี่ย แต่ทีนี้พี่พาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ พี่คิดแล้วว่าเนี่ยเลยเดาไว้แล้วว่าเขาได้ดูตรงนี้มากกว่า นะ ตึ๊บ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  อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ <coughs> ชี้ให้เห็นว่ามันมันเกิดจากอะไรนะครับ อ่ะนี่ถ้ามารวมตรงนี้เนี่ยสินทรัพย์หนี้สินทุนใช่ไหมสามบรรทัดนี้ใช่ไหมครับอ่ะมันลองรวมกันดูอีกทีนะ เอาปีหกหกก็ได้นะครับ เอาหนี้สินคือ เก้าแปดแปดสี่จุดเก้า นะ บวกด้วย เจ็ดเก้าศูนย์ห้าจุดแปดสี่ ใช่ไหมครับ เท่ากับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ตรงไหมครับเบิร์ต ตรงไหม
ไหนนะ
เห็นปะเห็นปะ <coughs> ปีหกหกปีหกหก เก้าแปดแปดสี่บวกเจ็ดเก้าไม่ตรงอ่า
เออไม่ตรง
พี่เดานะว่าเขาดูตรงนี้ อ่าพี่เดาว่าเขาดูตรงนี้นะครับเป็นดูปีอื่นก็ได้นะอ่ะปีอื่นก็ไม่ตรงเหมือนกันนะครับ
อืม
เจ็ดสามหนึ่งห้าจุดแปดเก้าบวก เก้าสี่เก้าหกจุดสองเจ็ด นะครับก็หนึ่งหกแปดก็ไม่ตรงเหมือนกันเห็นภาพปะ
อืม อืม
อ่าให้เดานะคือเขาดูตรงนี้ ซึ่งจะบอกแบบนี้ ถ้าเราไปดูที่งบเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดมากกว่าเบิร์ดให้ดูให้ดูต่อนะ ในงบเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองบรรทัดนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอางบนี้มาคืนก่อนแป๊บนึงนะพี่เอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่รู้แล้วว่าสาเหตุคืออะไรนะ สักครู่นะจ๊ะ อ่ะโอเคนะครับให้เบิร์ดดูสามบรรทัดนี้
อืม
อ่ะ <coughs> สามบรรทัดนี้นะครับมันคือส่วนของผู้ถือหุ้นเหมือนกัน สามบรรทัดนี้
อืม
มันคือส่วนผู้ถือหุ้นเหมือนกันนะครับไอ้บรรทัดนี้บรรทัดสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันคือส่วนของผู้ถือหุ้นตามงบรวม ซึ่งบวกกันเนี่ยยังไงต้องเท่ากับทรัพย์สินรวมแน่นอนเท่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่พี่บวกให้ดูเมื่อกี้เท่าแน่นอนแต่ ปัญหาคืออย่างนี้ ในงบรวมเนี่ยครับงบรวมคืออะไรนะครับเบิร์ตงบรวมเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่างบ consolidate consolidate แปลว่าอะไรแปลว่างบรวมเนี่ยนะครับเป็นการรวมบริษัทลูก ที่บริษัทเนี่ยถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาแล้ว
อืม
ทีนี้ลองนึกภาพดูว่า <coughs> สมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทลูกบริษัทหนึ่ง ที่ถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
แต่ในงบรวมเนี่ยนะงบดุลเนี่ยจะเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มารวม ฟังดูแปลกๆปะ
อืม อืม ก็ดูแปลก
ฟังดูแปลกปะ แปลกเพราะอะไรครับ
เพราะมันเกินจากที่เราเป็น
พี่เป็นเจ้าของหกสิบ แต่พี่เอาร้อยมารวม
อืม อืม
มันแปลกตรงนี้อ่า
เออ
นั่นแปลว่าจริงๆมันจะมีส่วนหนึ่งที่เราอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของ
อืม
ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทลูกใช่ปะ
ครับ
เราเจ้าของหกสิบไม่ได้เป็นเจ้าของอีกสี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเราอ่า ในงบดุลเนี่ยครับเบิร์ตถ้าเป็นงบดุลจริงๆที่เป็น
อืม
Excel แบบนี้เขาจะแยกไว้ให้ครับสองบรรทัดนี้สีเหลืองครับ บรรทัดนี้คือรวมส่วนของบริษัทใหญ่เนี่ยหมายถึงส่วนที่บริษัทเราเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆเวลาที่เราจะใช้คำนวณต้องใช้บรรทัดนี้เท่านั้น
อือๆ อืม
มันจะตัดออก มันมันจะตัดบรรทัดที่สองออกก็คือเนี่ย ส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมต้องตัดออก
อ๋อ
ดังนั้น อ่า ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถนำส่วนของบริษัทใหญ่ไปรวมกับหนี้สินแล้วจะกลายเป็นทรัพย์สินได้ไม่ได้
อืม
อ่า นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในเว็บเซ็ตเนี่ยเขาถึงจะแสดงตัวเลขที่เป็นตัวเลขนี้ นี่ อ้าว ตัวเลขอะไรไว้ นี่เจ็ดเก้าเห็นไหมเจ็ดเก้าศูนย์ห้าเห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมเขาไม่ได้แสดงหนึ่งศูนย์เก้าหกสามเห็นไหมเขาแสดงเจ็ดเก้าศูนย์ห้าเห็นไหม
อ๋อ
ครับผม ก็คือดังนั้นดังนั้นงี้ ตัวเลขที่ที่ตลาดหลักทรัพย์แสดงเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่สิ่งเขาอาจจะไม่ได้วงเล็บไว้ว่าไอ้ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันคือส่วนผู้ถือหุ้นของบริษัทเป็นเจ้าของ
อืม
อ่าครับผม ส่วนสองบรรทัดแรกเนี่ยมันคืองบรวม
ซึ่ง อืม
ครับแต่ถ้าเราจะเอาไปประเมินมูลค่าหุ้นไปประเมิน P-book อย่างเงี้ยครับต้องใช้ส่วนผู้ถือหุ้นที่เป็นบริษัทเป็นเจ้าของเท่านั้น
ก็คือตรงนี้
ตรงนี้เลยถูกต้องแล้วใช่
อืม
แต่แต่อย่างที่บอกว่ามัน calculate ไม่ได้ คือมันเอาไปรวม เอาสองบรรทัดล่างไปรวมเป็นบรรทัดบนไม่ได้ครับจริงที่น้องเขาบอกว่าบริษัทอื่นมันตรงไงจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ตรง
อืม
แต่ว่า <clears throat> บริษัทส่วนใหญ่มันจะอาจจะอาจจะเอ่อมีเขาเรียกว่าไงเอ่อมีน้อยอ่ะมีมีส่วนที่เป็นเป็นส่วนคนอื่นอะน้อยแต่บางบริษัทจะมีเยอะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบเร็วๆชัดแล้วก็ชัดๆนะ ซี พี โอ อย่างเงี้ยนะครับ ซี พี โอ เนี่ยก็บวกแล้วไม่ตรง เพราะว่าเขามีบริษัทย่อยเนี่ยเป็นแมคโครเป็นโลตัสเต็มเลยนึกออกไหมซึ่งเขาถือหุ้นแค่สัก
อืม ๆ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองเงี้ยแล้วรวมกันไม่ตรงแน่นอนนะครับอ่ะเนี่ยมาดูกันนะอย่างอย่างนี้ของ
อืมๆ
ซี พี โอ นะครับก็ว่าไม่น่าจะมีปัญหาแบบนั้นนะหกสองสี่แปดเก้าหกจุดศูนย์แปดบวกหนึ่งหนึ่งศูนย์จุดเอ้ยเก้าเก้าห้าจุดสี่ห้าเนี่ยเท่ากับเจ็ดสามห้าเห็นไหมไม่ตรงเห็นไหม
อืม อือ ๆ
อ่าไม่ตรงกับเก้าสองหกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันมีส่วนที่บริษัทไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของอยู่ด้วยนะซึ่งเอามารวมไม่ได้
โอเค
ครับ
น่าจะเคลียร์นะครับ